ว้าว หัน
Hm, ess, ess, Schatzi. Ess du.
ประมาณชัดประมาณชัด
Danke.
<laughs> ฟอที่รักฟอที่รัก สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆมาวันนี้ได้เวลาเก็บผลไม้แล้ว ยายจะเก็บไปทำแยมนะคะ แต่วันนี้คงยังไม่ได้ทำหรอก มันใช้เวลาเนาะเก็บอันเนี้ยเก็บลำบากหน่อย เก็บสะสมไว้ก่อน เดี๋ยวหมดค่อย มันสุกยังไม่หมดด้วยแหละเนาะไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน แล้วค่อยพาทำแยมเนาะเดี๋ยวก็เก็บก่อนเด้อ นี่นะคะ เก็บเอาหลังบ้านแถวๆนี้ ไป เดี๋ยวไปเก็บในสวนผักอีกนะ มาเก็บในสวนนี่ลูกเบลอเลย แตกต่างกันมากเลย มันได้น้ำเนาะ ต้นเล็กๆ ปลูกปีที่แล้วเองนี่ ลูกเบลอเลยเก็บผลไม้ด้วย เก็บชิมด้วย เก็บ อันนี้ไม่ได้เก็บไปทำอะไรหรอก อันนี้มันมีน้อย ปีนี้ เดินไปเก็บชิมไป กูดเบอรี่ กูดเบอรี่ ว้าว หัน
Hm, ess, ess, Schatzi. Ess du.
ประมาณชัด ประมาณชัด
Danke.
<laughs> ฟอที่รัก ฟอที่รัก ที่รักอืมเหมือน เหมือนอะไรนะเพื่อนๆ กระทกรก ไม่ใช่กระทกรกเหรอ ยายเรียกไม่ถูก อีถกผักอะไรนะ โอ้ ภาษาบ้านเรา ที่มันมีอะไรคลุมๆเหมือนเงาะนะ เล็กๆนะ ยอดเขาเอาไปกิน ยอดเขาเอาไปกินเป็นผักนะ เรียกผักอะไรนะเรียกไม่ถูกแต่มันจะหวานกว่าสับปะรดเด้อ ข้างในมันจะคล้ายๆมันมีน้ำเก็บยาก ปีนี้มีไม่เยอะเลยปีนี้ กูดเบอร์รี่ นี่ทีนี้ก็เหลือแต่ตรงนี้แหละเดี๋ยวยายจะ เดี๋ยวยายจะตัด มาทำให้นั่นอีกจะชำไว้เอาไปปลูกข้างหลังบ้านอีก ปลูกทิ้งปลูกขว้างอย่างนั้นแหละเพื่อนๆไม่ได้รดน้ำหรอกข้างหลังอ่ะ อืม ตรงนี้ก็ ไม่ค่อยได้รดหรอก ตรงแฟนยายตรงนู้นที่ยายเก็บเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยได้รดหรอก มันไปไม่ถึงเนาะสายไปไม่ถึงก็ไม่ค่อยได้รด เดี๋ยวยายจะตัดกิ่งมันชำไว้อีก กิ่งอ่อนๆเนี่ย ไปเสียบไว้ในกระถางมันก็ขึ้น แล้วก็ค่อยเอาไปปลูก เนาะ ยายรอรอให้มันสุกนี่สุกหมดแล้วยายจะเก็บหมดเลย วันนี้คงไม่ได้หมดหรอก เพราะว่าเนี่ยต้องไปหาอาหารให้กระต่ายแล้ว โอ้ร่วงร่วงร่วง หมดอาหารให้กระต่ายแล้ว <laughs> หาหญ้ายากแล้วตอนนี้ แฟนยายก็ไปตัดตรงนั้นยายก็นี่ ดึงเอาแถวแถวนี้แถวนี้ก็ขึ้นเร็วเหลือเกินนี่เพราะว่ารดน้ำมัน วันนี้ให้ไปแล้วอันนี้เอาไว้ให้ตอนเช้าเนาะนี่ยายก็ดึงดึงดึงเอา แถวแถวนี้แหละ ลูกมะเขือเทศโอ้โหเพื่อนๆลูกเล็กลูกที่ยายชอบนี่ ได้ไม่ได้ใส่ อะไรให้ขึ้นนะปล่อยไปตามธรรมชาติเลยนี่เยอะมากเลยนี่ มะเขือเทศขึ้นเองเพื่อนๆ พันธุ์ที่ยายชอบอยู่พันธุ์เชอรี่เนาะ เดี๋ยวยายก็ถอนก่อนเด้อ อีกไม่นานก็ถอนไม่ได้แล้วเดี๋ยวดอกไม้มันจะ ขึ้นแล้วกลัวกลัวมันจะหักนี่นี่นี่ดอกไม้ คำมั่นสัญญา
Oh, du machst auch Futter. Ich habe ein bisschen mit der Sense dort gemacht, aber das gibt auch nicht viel Futter.
ได้แล้วเพื่อนๆไปเดี๋ยวยายจะถอนหอมออก
Sämtliche Hasen sind runtergefallen, alle vier Stück.
หนูไอเนอะ เลี้ยวค่ะเบอร์นี่กี่เส้นกเราเบอร์ ถอนออกให้หมดเลยเดี๋ยวยายจะ มา พรวนดินเอา ผัก อย่างอื่นมาลง ผักสลัดผักอะไรเงี้ยเล็กๆพริกจะได้สวย อันนี้มันจะสวยอะไรหญ้าเนาะรากหญ้าเต็มเลย ดูแมงลักมันขึ้นเอง ไหนล่ะแถวๆนี้ดึงออกหมดหรือยัง นี่อันนี้อันนี้พวกนี้มันไม่มี มันไม่มีดอกเห็นไหมหัวมันสวย มันไม่มีดอก มีดมาขุด ถ้าเราไม่ขุดออกยายรดน้ำ ใช้สปริงเกอร์รดมันเปียกมันก็เน่า นี่ถ้าฝนตกนะมันเน่าไปหลายอันแล้วนี่แต่ดีมันฝนมันไม่ตกมันก็เลยยังดีๆอยู่ วันนี้ก็ พรุ่งนี้ก็ไปข้างนอกอีกแล้ว เอารถไปต่อทะเบียน กลางวันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกมันร้อนจริงๆ ผลไม้ไอ้เคอเรนสีดำเมื่อกี้ยายเก็บข้างทางทางโน้นหน้าบ้านมันมันสุก มากแล้วมันร่วง แถวนี้ยังดีอยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเก็บ เก็บแล้วไปทำแยมเลย นี่ดูดิหัวไหนที่มันสมบูรณ์ดูดิ มาเลยเลย จะเอาไว้เอาเมล็ดก็ไม่ได้แล้วเพื่อนๆนี่ มัน มันสูงแล้วมันก็ล้ม มันไม่ได้แก่ได้เมล็ดหรอก ดินมันไม่แข็งนะเนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆเออ เดี๋ยวก็จะมา ถอนหญ้าออกแล้วยายจะเอา หอม ต้นหอมไทยเรามาเสียบไว้ไว้กินใบมันเนาะ ที่ยายเพิ่งถอนไป นี่ ให้มันแห้งใบแห้งก่อนแล้วค่อยเก็บ อย่าปล่อยที่ว่างให้มันลอยนวลดูพริกยายก็เอามา <laughs> ฝังฝังไว้ยายรู้ว่ามันต้อง เอ่อหอมใหญ่มันได้ถอนเร็วไงก็เลย เอาพริกมาปลูกไว้ เห็นไหมนี่ มาแซมไว้ตรงนี้โหระพานี่ โหระพาแมงลักกระเพรานะไม่ค่อยสวยหรอกนี่ เดี๋ยวถอนหญ้าออกแล้วจะมาใส่ปุ๋ยให้เขานี่ ก็ยังว่าเลยเนาะมาฝังฝังไว้ในเนี่ย มันได้แค่นี้ก็บุญแล้วนะ <laughs> มาทีนี้ยายก็จะรดน้ำผัก นี่ตอนเย็นตอนนี้มืดไวอีกแล้ว ผักชีผักชีผักชี ขอให้ฝนตกมาอีกรอบหนึ่งยายก็จะปลูกสตรอเบอรี่แล้วนี่ นะ รองน้ำไว้ก่อนเก็บถั่วลันเตาก่อน เก็บที่ว่ายอดยอดข้างบนนี่ ที่ยังไม่แก่มาก จะไป แกะเอาเมล็ดมัน แต่อันเนี้ยอันแก่มากเอาไว้อย่างนี้เอาไว้ทำพันธุ์ เอาเอาแต่ข้างบนข้างบน ปีนี้โอ้โหสุดยอด หมดเร็วมากได้กินแค่ไม่กี่รอบเอง ปลูกอีกก็ไม่สวยยายเคยลองปลูกรอบสองไม่สวยเลย อากาศมันร้อนไง ได้นิดเดียวเอง แล้วต่อไปก็ รอถอน ไปให้กระต่าย เนาะต้นมัน ต้มกินเนี่ยยายจะไปต้มกินคืนนี้แหละนี่ต้มกินเล่นๆต้มทั้งเปลือก เป็นถั่วต้มเนาะ สามทุ่มสี่สิบนะคะเพื่อนๆนี่เป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบไป ยายเข้าบ้านละ นะ สามทุ่มสี่สิบ ลมแรงเนาะได้ยินเสียงกังหันลมไฟฟ้านะ ลมแรง